โอ้มาช้า
มีกระเป๋าวิเศษ
มาช้าเลยเหรอ
มีกระเป๋าวิเศษไว้แน่
ถึงนานนี่ยัง โอ้เกลี้ยงเลยอ่ะเรือเรือไม่จอดริมฝั่งเลย มีเรือมีเบอร์เดียว ถอดไม้ไว้ออกไปไหม ผมว่ามันก็ไม่ดี ก็ดีติดเลยใช่
ตัวเป็นเด็กวัยรุ่นเลยนะ เออพี่ฟัง อ่าแล้ววันนี้ผู้ปกครองไม่มาด้วยเหรอครับ พี่อ่ะ
เอา
ฮะ
ตัว
เอาผมตัวตัวเป็นเด็กๆเหมือนแบบโนบิตะอะไรเงี้ยแบบโอ้โห
วัยรุ่นวัยรุ่น
ให้คนดังเข้ามาถ่าย แล้วเขาก็ไม่มี โอ๊ตดูยังของไอ้อะไรวะ เด็กชาวสวิตอ่ะ ไฟแม่งขึ้นที่ ไอโฟน อ่ะ
ร้อยสี่ห้ายี่สิบก็สองร้อยอ่ะ
อันนี้ทุกอย่างสี่เชิญ
อ่าทุกอย่างสี่เลยนะครับ จ่ายให้ก่อนเลย
ของคนไทยอ่ะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
ข้าวอ่ะ
โอ้เล็ก
อันนี้เหรอ
พิเศษเลยเนี่ย
ช้อนในนี่มันมันสุดประเภทรถ
ครับ
จริงเหรอ ไม่เคยเหรอ
เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู
ซีรีส์แปด
อยู่ในห้องนอนเลยอ่ะ
โอ้แสดงว่ารักฟิตเกียร์มากกว่าที่เนี่ย
มาดูพี่เกียร์อยากโชว์
จี ที ไม่อยากเป็นเป็น จี ที เลย โอ้โหคลาย นี่เทปรถผมนี่หว่า
ก้มเนี่ย
โอ้ติดซีรีส์แปด นี่คลาย
ยืมไปงานชัยนะ
สุดยอดรถคันนี้เนี่ยคันนี้ผมยังไม่รักมันเลยเนี่ย
เอาไปกันหน่อย ไม่ยืมไปขี่ก่อนได้ไหม
แล้ว แล้วมันมันมันไปแล้วมันโอ้โห
มันไม่หยุดเลยเหรอ
มันเหวี่ยงกันเลยมันวุบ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 
ดูดูมันเนี่ยกันดูรถกระเจ้าทั้งคันนะ ไอ้นี่ผมยังไม่ค่อยรักมันเลยเนี่ยเฉยๆรักมาก
คันนู้นอยู่หัวนอน
เก็บเก็บ
มันมีความสุข
เฮ้ยเฮ้ย
โมนาโก้
ถ่ายถ่ายถ่ายไปลงเดี๋ยวเดี๋ยวหายขึ้นมา
ผมรู้คือใครคือนั่นแหละสีฟ้า
ทอดนะสวยมาก
ไอ้ตัวนู้นไม่เอาเลยเหรอที่แขวนอ่ะเฮีย
เนี่ยเท่าตัวนี้ไม่เจ็บหรอก
มันไม่ต้องกลัวฝนด้วยไง
อืม
ไม่นั่นเลย
ไม่ต้องห่วง
คราวหน้าเขาพ่นเหรอ
ตัวนี้ดีมากเลย ตัวนี้ดีมาก
เห็นมันแข็ง
โชคดีครับโชคดี
สวัสดีครับ
หลังมาใหม่ครับ
พวกมาแวะได้เลย
ครับ
เติมน้ำไหม
ครับไม่เป็นไร
น้ำมีน้ำมี
ครับผมครับผมไม่เป็นไรครับ
เอาเป็นเรื่องก่อนเจ๊แอนดีกว่า
เดี๋ยวไปขึ้นเว็บแล้วมึง
เฮ้ยอย่างนี้
ทีนี้มึงหลอกใครไม่ได้แล้ว
อ่าเนี่ยอ่ะก่อนเนี่ย
เพื่อนซีเหรอ
เอาเอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว
มันอีกสองสามอาทิตย์นะครับ
หน้าฝนก็ดีนะที่โน่น
ครับ
รถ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 หมอแอนคันไหนเนี่ย
รถหมอแอนคัน นาสุจิ
เอาคู่คู่หน่อยคู่หน่อยเนี่ย โอ้กอไม่ยอมปล่อยเลยต้องถ่ายเรื่อยๆเลยกล้องอ่ะ
เอาตายหาแล้วพรุ่งนี้ตกตีกันแม่เสืออีกอ่ะ ลืมดูดวงมา
อะไรเราพี่ดา
ลูกก็ยังเล็กเมียก็ยังเด็ก
ไม่ให้ดูลายมือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลบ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 
โอ้ยลบลบ
ลบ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 ไม่เห็น
โอ้โห เราจะสวยที่สุด
พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจำผมได้ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มันอันนี้มันที่ไหนวะ
เสือเสือหลงเสือหลง เสือหลงจริง
ดาบดาบ
อุ้ยแรงแรง
งอนงอนเนี่ย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้โอ้เท่หล่อนะเนี่ยถ่ายรูปกันหน่อย
ท่าอะไรก็ได้ครับมันถ่ายคลิป
ฮะ น้ำไม่แล้วแล้วนี่มียางติดไหมเนี่ย แหม
อะไรคู่นี้ไม่ห่างกันเลย
ก็จะได้ได้กันก็คืนนี้แหละ
เอาละวะ
เมียไม่มาด้วยเอาละเว้ย
พี่พูดอะไรไปชัดมากเลย
เนี่ยคิดถึงเมียนะเนี่ยเมียไม่ได้มาด้วยเนี่ย
โอ้เปลี่ยนเลย เอาเอาเอาตรงนี้ไว้
ตรงนี้โอ๊ตตรงนี้เอา ขยะ
รายการเดียวโอเคโอเคนะฮะ
น้ำน้ำไม่เต็ม
พอดีเสาร์นี้ผมหยุดราชการ
ใครไม่เต็มมาเติมแล้ว
ยามเซ็นรับไปแล้ว โอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
เมื่อไหร่จะได้ไปกินเนี่ย ไปกินกาแฟที่ทิเบตอ่ะ พร้อมนะครับเราแอบอ่านด้วยอ่ะ เจอตัวเป็น เจอที่แอบเรา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชัดชัดแป๊บนึง
ดักที่สะพานอ่ะ สะพานตรงวัดสะพานตรงวัดใช่ไหม